เราตัดใจให้ลืมไม่ได้ แต่ห้ามใจไม่ให้เผลอทำผิดได้ การย้อนกลับไปคิดถึงใครบางคน หรือการมีใครบางคนเข้ามาอยู่ในความฝันไม่เลิก แม้เหมือนจะลืมไปแล้วเป็นเดือนเป็นปี ดูเผินๆ เหมือนไม่ใช่เรื่องที่เป็นธรรมชาตินัก แต่ความจริงก็คือ สิ่งใดมีเหตุมีผล สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น การอุบัติทั้งปวงภายในโลกนี้ จักรวาลนี้ ไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ บางสิ่งที่ดูฝืนธรรมชาติสำหรับเรา ก็เพราะเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจเหตุผลที่อยู่พ้นหูพ้นตาเท่านั้น ชั่วชีวิตหนึ่งหนึ่ง คุณจะมีความผูกพันกับใครบางคนเป็นพิเศษเสมอ และบางครั้งก็ดูฝืนธรรมชาติเกินไป เช่นพบกันไม่นาน แต่กลับจำรายละเอียดได้มาก ราวกับอยู่ในความทรงจำอันยาวนานมาก่อนแล้ว หรือบางครั้งอยู่ห่าง แต่กลับเหมือนจับต้องได้ หรือเหมือนใกล้ตัว ยิ่งกว่าคนที่พบหน้าพบตาจริงๆเสียอีก ในทางพุทธ ความผูกพันที่เหนียวแน่นเกินธรรมดา จัดเป็นธรรมชาติธรรมดาชนิดหนึ่ง บางครั้งเป็นแรงผลักดันให้ทำบุญ แต่หลายครั้งก็มีแรงดึงดูดให้ก่อบาป พระธรรมชี้ให้เห็นว่า เราตัดใจให้ลืมไม่ได้ แต่ห้ามใจไม่ให้ต้องเผลอทำผิดได้ จะเหตุปัจจัยจากชาติก่อนหรือชาตินี้ มาปรุงแต่งจิตให้เป็นไปอย่างไรก็ตาม พุทธเราให้ระลึกว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เมื่อถอนสิ่งใดออกจากใจไม่ได้ ก็แปลว่า มีอุปาทาน ยึดมั่นอยู่กับสิ่งนั้น สำคัญที่ว่า สิ่งนั้นคือความพิศวาสที่ควรห้ามใจ หรือเป็นความอาฆาตแค้นที่ควรอภัยซ้ำๆชั่วชีวิต ทุกครั้งที่มีเหตุกระตุ้นเตือนให้ระลึกถึง